พี่อู๊ดฟังก่อนนะพี่นะคราวนี้พี่ต้องฟังผมก็พี่เข้ามาในบ้านผมโดยไม่ได้โชว์หมายค้นไงพี่อู๊ดถ้าความสัมพันธ์ของเราที่10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ยังมีเหลืออยู่ พี่รอทนายผมก่อนใครไขเข้ามากูยิงตรงเนี้ย
ย้อนคลิปเสกโลโซ ดื้อกับตำรวจวลีเด็ดพี่อู๊ดพี่ต้องฟังผมก็คือคลิปนี้นะฮะหลังจากศาลมีคำสั่งพิพากษานะครับให้เสกโลโซจำคุก2ปี12เดือนนะครับก็เป็นศาลฎีกาศาลสุดท้ายแล้วพี่เสกเนี่ยก็จะต้องเข้าไปในเรือนจำนะฮะหลายคนมองว่ามันเป็นคดีเก่าเมื่อปี60แล้วก็เป็นคดีแบบที่มันเนิ่นนานมาแล้วไม่ได้ร้ายแรงอะไรทำไมศาลถึงไม่รอลงอาญานะฮะมีคำอธิบายจากทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับเขามาชี้แจงให้เห็นถึงรายละเอียดของการพิพากษาของศาลนะครับย้อนไปก่อนเมื่อปี 60 เนี่ยเสกโลโซได้ไปประกอบพิธีกรรมบางอย่างที่วัดที่นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ได้ยิงปืนขึ้นฟ้านะโดยอ้างว่าเป็นการยิงเพื่อถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากคลิปมันเผยแพร่ออกไปเนี่ยตำรวจก็ตามตัวเลยนะฮะเพราะว่ามันผิดกฎหมายเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนแล้วก็การยิงปืนในที่สาธารณะเนี่ยแต่ตอนนั้นเนี่ยเสกโลโซก็คือให้คนสนิทเนี่ยรับตัวนะฮะจากนครศรีธรรมราชขึ้นมาที่กรุงเทพโดยอ้างว่ามีงานคอนเสิร์ตที่ต้องเล่นสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ถึงกับต้องนำกำลังนะฮะทั้งหน่วยสวาททั้งทหารเนี่ยบุกมาที่บ้านย่านวัชรพลนะครับคือตอนนั้นเนี่ยพี่เสกก็เก็บตัวอยู่ในห้องไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปจับกุมตัวนะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีการติดต่อพี่อู๊ดนะซึ่งเป็นนายตำรวจที่มีความรู้จักคุ้นเคยกับเสกโลโซเนี่ยเพื่อมาเจรจาต่อรองว่าให้ออกมามอบตัวนะมันก็เลยเกิดเป็นการพูดคุยการเจรจาระหว่างบุคคลสองคนที่มีเนื้อหาประมาณว่าพี่ต้องฟังผมก่อนวันนี้เนี่ยพี่อู๊ดต้องฟังผมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการดื้อกับตำรวจที่ศาลมองว่าเสกโลโซเนี่ยไม่ได้สำนึกผิดนะครับเพราะว่าตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 เนี่ยศาลเนี่ยจะรอลงอาญาก็เมื่อจำเลยเนี่ยสำนึกผิดมีแนวโน้มกลับตัวเป็นพลเมืองดีแต่เขาให้เหตุผลว่าจากคลิปอะไรหลายอย่างแล้วก็เหตุการณ์ทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เข้าเกณฑ์นะฮะและนอกจากนี้เนี่ยเพจทนายรณรงค์แก้วเพชรยังบอกว่าอาวุธปืนของเสกโลโซเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนะครับเพราะว่ามีการซ่อนปืนไว้ใต้เบาะรถปืนมีกระสุนบรรจุพร้อมยิงศาลเนี่ยก็ตีความว่าอาวุธเนี้ยมันพร้อมจะใช้งานอยู่ตลอดซึ่งในคลิปเนี่ยก็มีการข่มขู่ว่าใครไขเข้ามาใครเปิดเข้ามากูยิงคือมันเป็นคดีเก่าก็จริงแต่ว่าศาลเนี่ยเขาพิจารณาจากหลักฐานนะฮะแล้วก็ผ่านการอุทธรณ์ชั้นนู้นชั้นนี้มาสุดท้ายเนี่ยก็มีความผิดจริงมันก็เลยกลายเป็นว่า สังคมเนี่ยก็สงสัยกันหน่อยว่าพี่เสกเนี่ยตอนหลังๆเขาก็ไม่ได้สร้างเรื่องสร้างราวอะไรแล้วทำไมคดีเก่าเนี่ยมันถึงไม่รอลงอาญาล่ะสุดท้ายมันก็ออกมาในรูปนี้นะฮะหลักๆก็คือการตีความว่าเสกโลโซเนี่ยมีอาวุธปืนซ่อนไว้บรรจุกระสุนแล้วก็มีการหนีตำรวจมาที่กรุงเทพเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยศาลนครศรีธรรมราชออกหมายจับแต่แกก็หนีมานะฮะมองว่าเป็นเรื่องของการที่ไม่สำนึกผิดหรือดื้อนั่นแหละมันก็เลยออกมาประมาณนี้นะครับ